นะคะ
จริงฝากบอกให้พี่ต่อแจ้งไลฟ์สดให้หน่อย
พร้อมนะคะ
พร้อมนะครับ
พี่นุ๊กคะค่ะวันนี้มาเจรจาในอะไรยังไง
ก็คือวันนี้เรามาเจรจากันในในฐานะเอ่อการเช่าบ้านแล้วก็ทำบ้านเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนี้การเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะทางคุณจิวก็ในฐานะของผู้เช่านะคะถึงแม้ว่าคุณจิวอาจจะต้องต้องเรียนตรงนี้ว่าคุณจิวก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆอะนะคะแต่ว่าคุณจิวก็ยอมรับนะคะในส่วนของเรื่องการทำบ้านเสียหายนะคะแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะต้องหลังจากเนี้ยค่ะก็จะต้องนัดกันนะคะแล้วก็หาช่างของทั้งสองฝ่ายไปช่วยกันตีราคานะคะพอเราทราบราคาตรงกลางแล้วอะค่ะก็หาช่างมามามาทำตรงนี้นะคะคุณจิวก็บอกว่าก็จะพยายามดูแลตรงนี้ให้นะคะ
จะรับผิดชอบทั้งหมดเลยไหมคะคุณจิวคะ ก้องสิคะ
ก็รับผิดชอบค่ะ
อืมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะรับผิดชอบยังไงบ้างคะ
อ่าก็ตามที่คุณนุกบอกเลยค่ะได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
นุกบอกพี่นุกบอกว่าห้าล้านใช่ไหมครับผม
ถ้าประมาณการ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ต้องหาช่างอะค่ะเข้าไปลงประเมินจริงๆนะคะแล้วก็ต้องมีช่างของฝั่งคุณจิวด้วยเพื่อที่จะหาราคาตรงกลางนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วช่างแต่ละเจ้าก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ
อืม อืม
ก็หาราคากลางค่ะแล้วก็อาจจะหาช่างตรงกลางหรือช่างคนไหนที่รับกับราคาตรงนี้ได้ก็เป็นผู้ทำงานตรงนี้ไปนะคะ
อืมมีกำหนดระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่
ตอนนี้เรายังไม่ได้กำหนดระยะเวลาค่ะก็เป็นการเอ่อลอมชอมทางเราก็เห็นว่าทางคุณจิวเนี่ยต้องบอกว่าอย่างน้อยก็แสดงความจริงใจโดยการที่เอ่อเข้ามาคุยกับเรานะคะติดต่อเข้ามาคุยกับเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็น่าจะให้โอกาสคุณจิวเพราะเขาก็ได้แสดงความจริงใจที่จะแบบมาหาเราอะนะคะก็คิดว่าตรงนี้เราก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลากันตายตัวแต่คิดว่าเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเพราะคุณจิวขอว่า
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าคุณจิวได้ช่างของคุณจิวสะดวกแล้วเนี่ยจะรีบนัดมาเลยเราก็เราก็จะรอคุณจิวนัดนัดทำการนัดมาอีกที
อันนี้คุณจิวติดต่อมาเองเลยใช่ไหมคะว่าจะขอรับผิดชอบ
ในส่วนที่เสียหาย
ติดต่อค่ะ ติดต่อคุณนุกตลอดค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้คุยกันก่อนที่จะมา
อืมก่อนหน้านี้เราได้ทราบไหมคะว่าที่บ้านได้มีแบบการเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจิว
ไม่ได้ทราบค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เคยเวลาเข้าไปหาลูกก็จะเข้าไปแต่ข้างหน้าไม่เคยขึ้นข้างบน
อืม อืม
ไม่เคยเข้าไปข้างในเข้าไปก็บางทีก็ไม่เห็นใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอเห็นพอเห็นส
แล้วอย่างแรกแล้วพอได้เห็นข่าวเราตกใจกับสภาพบ้านที่เปลี่ยนไปไหมครับจากวัน
เห็นสภาพบ้านที่
ก็ตกใจค่ะ
แรก
อืม
เราทราบมาก่อนไหมคะว่าลูกชายเปิดเป็นโรงงานผลิตถุงมือยางอะ
อ่าปกติเขาไม่ได้เปิดเป็นโรงงานผลิตนะคะ
อ่า
อืม
เราก็ไม่ได้ทราบเขาก็เป็นแบบแค่ซื้อมาขายไปในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นคลิปที่เขาย้อมถุงมือยางอยู่ไหมคะ
อืม
ถ้าเห็นสดเลยไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าแบบนี้มันเป็นเหมือนคลิปแบบ ที่เขาเล่นกันหรืออะไรกันแล้วก็มีคนแอบถ่ายแล้วก็เอาไปทำค่ะ
อ่า
อืม
อย่างกรณีที่มีคนเข้ามาขนของจากบ้านพี่นุกไปอะค่ะอันนั้นก็คือเป็นลูกน้องของน้องเพชรมันคือเกิดเหตุการณ์ยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลูกน้องน้องเพชรค่ะ
อ่าเป็นเป็นใครที่มาขนของในบ้านคุณนุกอะ
อ่าตอนนี้เราทราบตัวแล้วแต่ว่าไม่สามารถบอกข่าวได้ถ้าเกิดสมมติออกไปทางข่าวเขารู้ตัวอาจจะหนีไปก็ได้ค่ะ
แต่ก็น่าจะเป็นคนที่เคยอยู่ในบ้านไหมคะเพราะมีกุญแจมีทุกอย่างเลย
อ่า แต่ก่อนเขาเคยเป็นช่างมาซ่อมรีโมทให้ที่บ้านแล้วเขาก็เคยไปเป็นลูกน้องเก่าของเพชรเรื่องจริงแต่ตอนนี้เขาย้ายค่ายแล้วค่ะ
อ่า อ๋อ
ย้ายไปอยู่ค่ายอื่น
ย้ายค่ายคือยังไงคะหมายถึงว่า
<laughs> ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
แสดงว่าเราก็มีปัญหาภายในกัน
เอ่อปัญหาภายในอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่ทราบว่ามีคนคิดแบบแกล้งน้องอะค่ะ
อ่า อ๋อ
ค่ะ เป็นผู้มีอิทธิพลละกัน
แล้วมีของของเราเสียหายไหมคะเพราะอยู่ๆเขาก็เข้ามาขนของในบ้านไปเยอะแยะ
อืม
มันก็ต้องเสียหายอยู่แล้วค่ะ
เลย แสดงว่าจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นคอมพิวเตอร์ไม่เห็นอะไรในบ้านที่ถูกขนออกไป
ไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าเอ่อคุณนุกก็เห็นหน้าคนที่เอาไปนะคะ
อ่า
ค่ะคนที่จะเป็นพยานบุคคลที่ดีก็คือคุณนุกค่ะ
อืมแล้วเราได้คุยกับลูกเรายังครับว่าทำไมถึงได้ทำบ้านเขาเป็นอย่างนั้นอะไรยังไงครับ
ก็คุยกับเขาบ้างก็ถามเขาว่าทำไมทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขา เขาแบบฝึกย้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำออกขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรเพราะไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวอะไรเขาเลย
อืมอืม
ไม่ค่อยได้เข้าไปบ้านเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีแบบซื้อกับข้าวส่งเข้าไปให้อะไรไปให้ก็ให้เด็กไปส่งไม่เคยเข้าไปเองเลย
อืม
นานๆจะเข้าไปทุกทีเพราะเราก็ทำงานส่วนตัวของเราเหมือนกัน
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องการเสพยาเสพติดกันในบ้านด้วยค่ะเราทราบมาก่อนไหมคะ
ไม่ทราบแต่ว่าพอพอจะทราบว่าบ้างว่าเด็กบางคนขอย้ำว่าบางคนนะคะเสพกันเองแล้วก็เคยรู้เคยเคยแบบ ไปว่าเขาบอกว่าแต่ว่าเราไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาเสพเคยรู้ว่าเอ้าทำไมมีคนมาบอกว่าเราเสพยาเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เห็นนะถ้าเห็นเนี่ยจะไล่ออกจากบ้านนะซึ่งไม่มีใครไปบังคับให้เขาเสพยานะคะ
ทำไมร้อน
เขาเสพเองค่ะ
อืม
แต่ยืนยันว่าลูกชายเราไม่ได้มีส่วนในการ
เกี่ยวข้องทั้งสองอย่างทั้งถุงมือยางแล้วก็ยาเสพติด
เอ่ออันนี้ไม่แน่ไม่ไม่ใช่คือไม่รู้ดีกว่าเพราะว่าแต่คือรู้มาก็คือแบบมีเด็กในบ้านพวกแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาโทรบอกว่า
อ่า อืม
น้องที่เข้าไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เลยโทรไปด่าเด็กในบ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออย่าให้เห็นนะอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีใครบังคับเสพยาแน่นอนอย่างที่เป็นข่าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จริงแน่นอนค่ะ
นี่พี่นกจะป้องกันบ้านยังไงคะเพราะว่า
อืม อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของเราแล้ว เราจะหลังจากนี้ไปจะเปิดได้เช่าอีกครับหรือว่าไม่ให้เช่าแล้ว
ค่ะจริงๆก็ยังคิดอยู่สองอย่างนะคะคืออย่างแรกถ้ากลับไปอยู่เนี่ยข้อดีมันก็มีค่ะเพราะว่าเวลาอยู่ทำดีๆแล้วก็อยู่ก็เจริญนะคะช่วงที่อยู่ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเฮงทีเดียวนะคะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ใหญ่เกินไปอะค่ะ ก็ยังคิดอยู่อาจจะเป็นการให้เช่าอย่างเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอทางคุณจิวอะค่ะ ประสานแล้วก็ทำปรับปรุงบ้านให้เรียบร้อยอะค่ะ แล้วเราค่อยมาคิดกันอีกทีว่าเราจะเป็นผู้ที่เข้าไปอยู่เองหรือว่าจะยังให้เช่าอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วก็มีผู้เช่ารายดีๆอะค่ะ ก็ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ว่าทำบ้านพังทุกคนนะคะ
ตอนนี้ได้กุญแจคืนมาหมดแล้ว
ยังยังไม่ครบค่ะ แต่ว่าเอ่อทางคุณจิวก็บอกว่าน้องหกหายไปแล้วก็มีบางส่วนที่ที่น้องได้
เอ่อ
ค่ะ
ช่างที่ทำกุญแจคือเม่นนะคะคือคนเอ้ยพูดได้เหรอพูดได้ไหมคะ
ไม่ต้องพูดชื่อ
อ่ะอ่ะช่างที่ทำกุญแจเรารู้ว่าเราทราบว่าเป็นใคร แล้วก็เขาเคยมาทำกุญแจที่บ้านแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบเขาสามารถทำประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมท
อืม
ค่ะ
อยากอยากพี่นุ๊กอยากเดียวตรงไหนมันเสียหายมั่งอะครับผมที่เราต้องรีบซ่อมแซมอะครับ
เพราะจริงๆเราก็อยากจะรีบซ่อมอะนะคะเรานุกก็เชื่อว่าทางคุณจิวก็น่าจะอยากที่จะรีบซ่อมเพราะว่าของหลายอย่างก็อยู่ทางทางในบ้านเราอะนะคะแล้วก็ตัวเราเองเราก็อยากจะให้ซ่อมเพราะว่าถ้าถ้าคิดเป็นรายวันที่เราเสียโอกาสในการเอ่อในการสร้างรายได้มันก็มีอยู่อะนะคะทุกคนก็คงอยากจะให้ซ่อมให้เร็วที่สุดตอนนี้ก็ต้องต้องรอทางคุณจิวว่า
อ่า
ค่ะ
คุณจิวจะนัดช่างได้เมื่อไหร่อย่าง
พี่
อันนี้
เงี้ยค่ะ
นุ๊กยังคาใจอะไรไหมคะหรือ
มีการเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมจากนอกเหนือจากค่าซ่อมไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจอะค่ะคือคือในส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเอ่อนุกก็ไม่ทราบว่าคุณจิวเนี่ยได้ได้รู้เห็นมากน้อยแค่ไหนกับการกระทำของลูกแต่ถ้าในฝั่งที่เราได้รับทราบมาจากคุณจิวหรือแม้แต่ตัวเราเราก็คิดว่าเอ่อบางทีเนี่ยเราเป็นแม่คนอะเนาะคะแล้วก็ตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ใช่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็
ใช่
พยายามจะเข้าใจในส่วนในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับค่าเสียหายที่มันเพิ่มเติมจากตรงเนี้ยที่มันไม่เกี่ยวกับการทำบ้านเราก็ไม่อยากจะไป
อืม
ไปเรียกร้องอะไรจากคุณจิวก็คือที่คุยกับคุณจิวก็พูดกับคุณจิวเลยว่าเราไม่ได้อยากได้กำไรเนาะจากการซ่อมบ้านในครั้งนี้อะไรเงี้ยอย่างน้อยขอให้มันกลับไปอยู่ในสภาพเดิมหรือสภาพที่คนเขาเข้าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้สบายใจมากขึ้นไหมครับเพราะวันแรกพี่นุ๊กค่อนข้างจะเครียดอยู่
เครียดใช่ไหมคะก็วันนี้ก็เรียกว่าเป็นมิติหนึ่งที่อย่างน้อยเราก็ได้คุยกันระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็ต้องรอต่อไปว่าว่าช่างของคุณจิวจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถือว่าติดใจไม่ติดใจอะไรแล้ว
ใน
ก็เรียกว่าต้องดูกันต่อไปดีกว่าค่ะเพราะอย่างในส่วนของนุกนุกมีอีกหลายส่วนที่จะต้องทำงานเยอะมากเลยค่ะตอนนี้กองปราบก็เรียกมานะคะก็ต้องเข้าไปให้ปากคำกับกองปราบอีกก็เป็นอีกคดีหนึ่งอีกนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของเอ่อผู้เอ่อเขาเรียกอะไรการลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ
ที่ที่นุกก็จะต้องมาชี้ตัวเพราะนุกเป็นคนเห็นว่าใครเนี่ยที่ที่เข้าไปหยิบของในบ้านที่เห็นหน้าตาเลยนะคะ ก็ต้องมาเป็นพยานแล้วก็ชี้ตัวคนที่ลักทรัพย์อะค่ะซึ่งคนลักทรัพย์นะเขาก็จะต้องไปสืบกันอีกทีว่าใครสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เห็นจากไหนอะครับ
เห็น
ก็คือเราเข้าสวนไปเลยค่ะ ตอนที่เราขับรถเข้าบ้านเนี่ย
ที่เป็นคลิปมาครับ
ที่เป็นเครื่องซักผ้าของอายัดหายไปอันนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ที่มีของหายไปค่ะ
อืม
มีมีอะไรบ้างคะวันนั้นที่หายไปนอกจากเครื่องซักผ้าของที่ตำรวจอายัดไว้
จริงๆเรามีหลายส่วนนะคะ มีเอ่อน้ำยาซักผ้าที่เป็นสารตั้งต้น น้ำยาซักผ้าที่เอาไว้ฟอกถุงมืออันนั้นก็หายไปเยอะนะคะ แล้วก็ตัวถุงมือที่บรรจุกล่องเรียบร้อยแล้ว อยู่ในลังใหญ่สามสี่
อืม
ลังก็หายไปนะคะ เสื้อผ้านะคะของของน้องเพชรนะคะหายไป เอ่อเสื้อผ้าของน้องสาว
น้องสาวไม่ได้อยู่ที่นั่นค่ะ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นแฟนแฟนของน้องเพชรมากกว่า
ค่ะ ที่หายไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเสื้อผ้า มีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กค่ะ แล้วก็มีเอ่อ iPad นะคะ
แปลว่าหลังจากนี้เราไม่เราจะไม่ดำเนินคดีในส่วนของการ ทำให้บ้านเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อจริงๆแล้ว อ่าเราลงบันทึกประจำวันอย่างนี้มันเป็นมันเป็นแพ่งเนาะค่ะถ้าจะดำเนินคดีเนี่ยมันก็แค่นี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องเนี้ยถ้าเราคุยกับคุณจิวแล้ว
ตกลง
ถ้า worst case แล้วยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยขอโทษทีค่ะถ้า worst case แล้วไม่จบเนี่ยเราก็ต้องไปจบที่ศาลแล้วตอนนี้เพราะว่าในฝั่งของเรากับคุณจิวในในในส่วนของตำรวจเนี่ยก็สิ้นสุดแล้ว แต่ว่านุกอะก็อย่างที่บอกมีอีกหลายคดีเลยไม่ว่าจะเป็นทางกองปราบนุกต้องไปนะคะต้องมาชี้ตัวผู้ต้องหาเพราะเดี๋ยวเขาจะ ทำการจับแล้วแล้วเราต้องมาชี้ตัวว่าใช่บุคคลนี้ไหมที่เข้าไปหยิบของในบ้าน
อย่างวันนี้คือมาลงบันทึกประจำวันเพื่อไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือมาลงบันทึกประจำวันเพื่อไกล่เกลี่ยกัน
แต่คนที่ไปโฟกัสที่บ้านเรามีของดีอะไรครับทำไมคนอยู่ไม่ค่อยได้อยู่
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าทำดีๆก็เฮงนะคะตอนนุกอยู่ก็เฮงมากเลยค่ะตอนนั้นแบบ
เฮงแค่ไหนครับผม
ก็นอนอยู่เฉยๆเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำงานนะคะตอนนั้นช่วงที่ปีนผ้ามีซิกแพคออกกำลังกายทุกวันแต่ตอนนั้นเนี่ยมีรายการเคเบิลเป็นเจ้าของนะคะแปดรายการนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่ฮอตที่สุดของเคเบิลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยวิ่งหาลูกค้าเลย
อืม อืมอืม
มีแต่ลูกค้าแบบพอเปิดจองปุ๊บลูกค้าจองเวลาหมดเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
วันช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไรนอกจากออกกำลังกาย
เห็นพี่ก็บอกว่าใครใครมาเช่าทีไรถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดดีก็จะ
ไม่ดี ไปเร็ว
ได้รับผลเลย
ก็ส่วนมากถ้าทำอะไรผิดกฎหมายอะค่ะจะอยู่ได้ไม่ถึงสองสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ออกไปอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็มีผู้เช่าที่ที่ที่เป็นเพื่อนกันนะคะอยู่แบบต่างจังหวัดแล้วก็ตามไปเที่ยวหากันอยู่มีอยู่ค่ะ
อืมจริงๆบ้านเรามีของดีอะไรไหมครับผม
ก็อยากจะย้ายกลับไปอยู่เหมือนกันนะคะลึกๆพอคิดเรื่องนี้ก็เอ๊ะหรือจะย้ายกลับแล้วจะบอกว่า
อืม
หวยออกจริงๆด้วย
เลขที่บ้าน
เลขที่บ้าน
เอ่อเป็นเลขวันเกิดของนุกและเลขท้ายรถค่ะหวยออกที่นุกค่ะ
อ๋ออืมอืม
ทั้งบนทั้งล่างนะคะแสดงความยินดีด้วยไม่ได้ซื้อค่ะ
อืม
พอซ่อมบ้านเสร็จพี่นุชต้องทำบุญใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
ทำบุญใหญ่
เอาให้ซ่อมเสร็จก่อนดีกว่าไหมคะ <laughs> เพราะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเท่าที่เรานัดกันเนี่ยเฉพาะประเมินก็กุมภาเนาะคะ
ค่ะ
นี่แค่แค่ประเมินตกลงราคาในเบื้องต้นเนาะคะ
เบื้องต้นคือเริ่มเริ่มกุมภาหรือว่า
ภายในภายในต้องสิ้นสุดภายในกุมภาซึ่งกว่าจะตกลงราคาแล้วกว่าจะซ่อมกันเสร็จเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้พอเกิดการอย่างนี้แล้วได้คุยกับสามีกับลูกไหมว่าเออจะย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่าไหม
ก็ มัน เรา คือนุกอะไม่ได้ชอบชอบใช้ชีวิตแบบนั้นไงคะคือนุกชอบอยู่กับลูกแล้วก็อยากให้ลูกอะแบบมี
ทำความสะอาดบ้าน
ทำเองทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไม่ต้องมีแม่บ้านมีอะไรคือเราอยู่กันแบบนี้แบบสบายๆดีกว่าแล้วเราก็ save ค่าใช้จ่ายด้วยเนาะคะเราเอาเงินตรงนี้ไปให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่า
คุณวนิดาครับขอสาระเรื่องทางคดีนะครับตอนนี้เออไม่ทราบว่าตัวคุณอาทิตย์เนี่ยเขาได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนหรือยัง
อันนี้ขอยังไม่ตอบได้ไหมคะเดี๋ยวขอคุยเรื่องตรงนี้ให้จบก่อน
คือตอนนี้ตำรวจให้ประกันตัวหรือเปล่าครับหรือว่านำเข้าศาลแล้ว
เอ่อนำเข้าศาลค่ะ
ได้รับการประกันตัวไหมครับผม
ประกันค่ะ
ในวงเงินเท่าไหร่ครับผม
อ่าไม่บอกได้ไหมคะ
พี่พี่นุกย้อนถาม พี่นุกจ๋า ในส่วนของที่พี่นุกก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเป็นเอเจนซี่เกี่ยวกับปล่อยเช่าวันนี้ต้องมีการเข้ามาพูดคุยด้วยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ก็เอเจนซี่ตอนนี้ติดต่อเข้ามาเนาะคะว่ายังอยากให้เช่าบ้านอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังคือเอเจนซี่ก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นเอเจนซี่ที่ดีนะคะอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกันทำงานดีค่ะก็ติดต่อเข้ามาในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องกฎหมายการให้เช่าอยู่เสมออยู่แล้วนะคะถึงไม่มีเคสนี้ก็ตามพอมีเคสนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ขอเข้าไปในบ้านไปประเมินดูความเสียหายด้วยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เออใจเย็นๆนะมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาช่วยดูให้
โอเค
ขอบคุณนะ โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ